Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนใช่วันนี้นะคะ เราจะมาถ่ายคลิปเป็นคอนเทนต์แบบว่า เรียกว่าอะไร
เป็นเด็กหอ 1วัน
เราจะมาเป็นเด็กหอ1วันนะคะ ก็คือปกติเกดอยู่บ้านใช่ไหมแต่เกดก็จะไม่เข้าใจ feel ความเป็นเด็กหอหรือแบบความที่แบบจะต้องมีแบบทั้งบ้านคือแบบเหมือนมีแค่ห้องเดียวอย่างเงี้ย คือไม่มี feel นั้นแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่ามันยังไงอะไร
อยากรู้อยากลอง
ใช่ค่ะวันนี้ เงียบนะ วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาทดลองแบบว่าใช้ชีวิตแบบเด็กหอในห้องตัวเองนะคะ ก็คือสมมติว่าแบบอะไรอย่างงี้ทั้งบ้านก็คือมีแค่ห้องนี้ห้องเดียว เราจะอยู่ยังไงนะคะ ก็อย่างแรกเดี๋ยว เราจะไปตุนเสบียงในห้องกันดีกว่าค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เซเว่นค่ะ ไป บ๊ายบาย อย่าลงไปเด็กว่า ไป
ครับ
อ่ะก็เดี๋ยวเราจะขับจักรยานออกไปเซเว่นแล้วก็ไปตุนของกันค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง แสบตาไม่ไหว แล้วพอมาถึงตรงนี้ทุกทีก็ไม่รู้จะกินอะไร
ด้วยเหตุผลที่ว่า
เรื่องมาก
เอาตะกร้ากันไหมพี่ว่ามันน่าจะหนักนะรอบเนี้ย
โอเค ไปหยิบตะกร้ากันค่ะ
เดี๋ยวแฮมชีสเดี๋ยว
ไม่ทำชีสอย่างเดียว อร่อยอ่ะ แต่ก่อนกินบ่อยมากนะคะเนี่ยคือแบบมันยืดแบบยืดจริงๆอะนะมันไม่ใช่แบบ
ที่ห้องมีเตาอบเหรอ
ชีสเหลวๆอะก็ไมโครเวฟเลย แล้วก็กินไปเลย
อ๋อ
เอ๊หรือว่าเรากินอะไรดี ขอเวลาไปคิดแป๊บนึงค่ะ น่าจะนานอยู่เติมเป้าหมายค่ะทุกคน คือมันอ้วนมากนะ แต่เราก็จะกินอยู่ดี ดูชีสเฮ้ย นี่ชีสไหม
ข้าวโพดหวานไม่ใช่เหรอ
ย่างเกลือ แล้วทีนี้เราจะทำอะไรต่อดี
ข้าวอ่ะข้าวยังไม่ได้ข้าวเลยเนี่ย
ก็นี่ไงนี่ก็ถือว่าเป็นข้าวแล้ว
อ๋อนี่เป็นข้าวเที่ยงใช่ไหม
ตั้งแต่เช้ายังไม่กินอะไรเลยค่ะ กินแค่นี้มันจะอยู่รอดได้แล้ว นี่เอาอันนี้นะคะ เป็นไส้กรอกที่แบบแพงสุดในทั้งหมดตรงนี้ แล้วมันก็อร่อย
แล้วมื้อนี้ใครจ่ายครับ
ใช่
เจ๊จ่าย
ปะ ฮะ ก็เบิกเงินป๊าป๊ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกินอะไรก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคเหมาตู้เย็นเกสเบิร์กันป๊าป๊ามา ทำไมมันเยอะจังตรงนี้
ไม่รู้เรื่อง
ทำไมขนมตรงนี้มันเยอะจัง
ยังไม่รู้เรื่องเกมแบบหยิบแบบไม่รู้มือไปเองค่ะ
ทำไมเขาดูมีความสุขจังกับมุมนี้
ใช่เพราะว่าแบบว่าการอันนี้หยิบไปเพื่อแอบกินในห้องเรียนโดยเฉพาะ
เป็นคนอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วเราเมื่อวานจะบอกว่าครูเดินมาหนูฉีกโอริโอแล้วก็
ว่า
แบบหน้าด้านมาก
โอ้โหแมนมากน้องผมเป็น
โอ้ยอยากลองชิมอันเนี้ย หยิบไปสองเพราะว่าเราเห็นคนรีวิวใน TikTok แล้วเราก็เลยอยากกินนะคะ แล้วก็หยิบไปเลย ขนม
เธอต้องทำตาบ้องแบวด้วยอ่ะ
ช็อกโกแลตลาวาแล้วมันใช้ไมโครเวฟเพราะฉะนั้นตอนนี้ห้องเราได้ทำการยกไมโครเวฟขึ้นไปข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นเอาไปได้ ดูของ สาระ3ชิ้นที่เหลือนอกเรื่อง เคยกินอีกรสหนึ่งซึ่งมันก็อร่อยดี เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาไป เพราะมันสดชื่น ดูดิ ป้าให้งบมา500เกินยัง
พี่ว่าไม่หรอก ไม่เหลือติ๊บอะของเราอะ
ไป อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะเอามาม่าไปต้มในห้อง โหกลิ่นห้องไม่อยากนึกสภาพ
สุดยอด เดี๋ยวคนบ้าอะไรต่อยกับมาม่า
โอ้ อันนี้คือใส่น้ำแล้วมันต้มเลยนี่เลยปะ
เอ้ยแต่เราไม่มีการต้มน้ำนะ มันเวฟในเข้าไมโครเวฟได้เหรอถ้วยเนี้ย
ก็เวฟน้ำกับถ้วย แล้วก็ค่อยเอามาเทใส่อันนี้
อืม
<laughs> ได้ปะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้าทำไมถึงไม่มีการต้มน้ำอ่ะ
ก็ไม่มีให้อ่ะ
ทำไมถึงไม่มี
ก็ไม่มีอ่ะ ก็มีก็คือไม่มี
ไม่มีก็ที่บ้านมี
ก็เราอยู่หอไงแต่นี้มันไม่มีไงที่
อยู่หอมันมีการต้มน้ำได้
ไม่มี ก็พี่ไม่ยกอ่ะ มีอะไรปะ
ก็หนูยกเองก็ได้
ไม่ยก <laughs> สรุปจะเอานี้ใช่ไหมเนี่ย
ตอนนั้น น้ำเดือดน้ำเดือด
จริงๆก็น่าจะใส่ไมโครเวฟ เอาน้ำใส่ถ้วยแล้วเอาใส่ไมโครเวฟได้นะ
ก็แหละมันใส่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้
ใส่ได้ก็ใส่สิรอเลย
ดูเป็นเด็กขี้เกียจมากอ่ะ
อีกอย่างเราจะไปทำมัชเมลโล่ฟองดูในห้อง
อันนี้คือสนองนี้ตัวเองแล้วใช่ไหม
ใช่ อุ้ยน้ำแข็งมือ
น้ำแข็งตรงนู้น เอาน้ำแข็งถุงเซเว่นเหรอสรุป
เริ่มน้ำแข็งเลย
มีสองอย่างคือมี unit กับมีน้ำแข็งตู้ตรงนู้น
น้ำแข็งด้วย อยู่ไหนอะ
อ่ะเดี๋ยวพี่มีทางเลือกมา เดินตามพี่มา
เดินไปเดินมา
คือมีทางเลือกให้เกรซเลือกสองทาง คือจะเป็นน้ำแข็งอย่างนี้ อันนี้เป็นน้ำแข็งถุงนี้
อ๋อ อ๋อ ไม่เห็น
เมื่อกี้พี่เนี่ยถ่ายค้างไว้เลยแบบปุ๊บนึกว่าน้องจะหยุด อ๋อไม่หยุด
อ้าวไม่รู้ก็นึกว่าอยู่ตรงนั้น
หรือจะน้ำแข็งถุงเซเว่นอ่ะแล้วแต่เราเลย
เอานี่ก็ได้
ราคากลับใครจะแบกไป
พี่ใหญ่สิ
ฮะ
พี่ดิ
ขอบคุณมาก รักข้าพเจ้าจริงๆ หมดแล้วยังของ
หมดแล้ว พอแล้วเถอะไม่เอาแล้วไม่หยิบแล้ว
คุณดูยอดตรงนี้ครับ คุณอภิน
ชิลครับ
ป้าให้งบมาเท่าไหร่
500
ตอนนี้เราใช้ไปเท่าไหร่
6 460
โอ้ยเฉียดไปนิดเดียวเอง
เหมือนเรามาเหมาเซเว่นนะคะหนัก
นี่เรามาพังเซเว่นเขาใช่ไหม
ลองถือ
ฮะ ใช้ใคร
แล้วก็เอาไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงจังกว่าเนี้ย
มันหนักมาก
เฮ้ยจริงจังกว่าเนี้ยเฮ้ยอะไรวะ ทำอะไรวะ
ทุบน้ำแข็งไป
ตอนนี้เรามีอะไรในห้องบ้าง
ตอนนี้เรามีอ่ะใช่เรามีไมโครเวฟ
ไมโคร
ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็
เวฟนี่คือเอามาจากไหนครับ
เอามาจากไหน
เอามาจากบ้านพี่นี่แหละ
จริงเหรอ
จริง พี่วิ่งมาวันนี้ยกไมโครเวฟมาเนี่ย คนมองกันทั้งบ้านเลย แล้วก็มีนี่
ค่ะ ลังโฟมแทนรถ
ทำไม เป็นลังโฟมครับ
เพราะว่าเราไม่มีตู้เย็นค่ะแล้วเราก็ไม่สามารถยกตู้เย็นขึ้นมาไว้ได้
จริงๆอ่ะพี่ตอนแรกพี่เสนอป้านะว่าให้เอาไอเนี่ยไอไมโครเวฟ built-in อ่ะไอที่งัดตรงนั้นงัดออกมาแล้วมาวางที่ห้องเกต
ว่า built-in คุณใจเย็น
ทำไมดูอยากพังโต๊ะนี้จังเลยครับ
ไม่ชอบโต๊ะนี้ค่ะมันแบบคือบรรยากาศแล้วตรงเนี้ยมันแคบเกินไปก็เลยแบบไม่ได้ชอบโต๊ะนี้ที่จะเอามาใช้ทำงานแล้วแบบเห็นว่าช่องที่วางขาจริงๆถ้าไอ้ตรงนี้มันไม่มีแบบกันอ่ะก็อาจจะใช้เพราะว่ามันกว้างกว่า นั่นแหละก็เลยไม่ใช้
เราก็เลยอยากพังโต๊ะว่างั้น
ใช่มันเหมือนแบบมีไว้แบบเก็บของยัดของเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
คนเรามันอยากมีห้องในฝันที่เป็นดูมินิมอลใช่ไหม พอพี่เห็นโต๊ะแกปั๊บ มินิมาร์ทชัดๆ
มินิมาร์ทค่ะเนี่ยมินิมาร์ทของจริงแบบ ใครมาก็คือแบบไม่มีคำว่าหิว
เกต ขโมย
เอาไปสิเอาจริงๆมั้ยทั้งวันอ่ะหนูสามารถอยู่ได้ด้วยแค่อีอันเนี้ย
จริงเหรอ
คือหนูไม่จำเป็นจะต้องกินข้าวแป้งคือมันไม่จำเป็นต้องอยู่ในท้อง
เกต ไอ้นั้นคืออยู่ได้ทั้งวันใช่ไหม ถ้าเป็นพี่นะไอ้นั้นอ่ะคือมื้อว่างมื้อเดียว
ถ้าอยู่โรงเรียนเนี้ยไอ้นะคือแบบซีเรียล ชามเดียวก็อยู่ได้แล้วตอนกลางวันคือไอ้ตอนเช้ากินซีเรียลกลางวันกินมันจะมีแบบช่องสำหรับแบบของต้มอ่ะ แล้วก็จะกินอยู่แค่ตรงนั้นนะเพราะว่าอย่างอื่นแบบรู้สึกมองแล้วแบบเบื่อก็เลยไม่กินก็คือ ค่าจ่ายค่าอาหารโรงเรียนไปไม่เคยคุ้มสักเดือนนะคะ มาตอนนี้ เราจะมาเตรียมของที่มันต้องแช่เย็นอะไว้ในนี้นะคะตู้เย็นจิ๋วของเราตู้เย็นแบบ DIY ก็คือ ลาวาเค้ก ลงไปหนึ่ง ข้าวโพดต้องอะ
ต้องลงให้หมด
มีน้ำก็เดี๋ยวเราจะกินอันนี้นะเราจะเอาไปเวฟตอนนี้เลยเราก็จะกิน นี่แล้วกันสองอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะกินขนม
คืออะไรไอ้นี่อีกอย่างนึงคืออะไรอ่ะไม่เห็นแต่ถุงเนี่ย
แซนด์วิชแต่ว่าเราเวฟมาแล้วเพราะว่ามันต้องใช้แบบอีที่อบอันนั้นนะซึ่ง บ้านเราไม่มีเราก็เลยแบบเอาให้มันจบที่นู่นนะคะมาเวฟกันเถอะ ใช้ไงอะไมโครเวฟอะ
นี่ไมโครเวฟ
ใช้ไม่เป็น
อ่ะเดี๋ยวนะนี่วัดพี่ปรับไว้ให้แล้วแล้วก็หมุนตรงนี้ปึ๊บ
ไม่ด้วยความที่ปกติหนูใช้แต่แบบที่มันเป็นกดตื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 ด
ไอพวกระบบไฮโซแหมขิงไมโครเวฟว่ะเด็กมันขิงไมโครเวฟ
ไม่คือ ทั้งชีวิตเนี้ยหนูไม่เคยใช้แบบนี้เลย
นี่ไงมันจะหมุนตรงนี้ปึ๊บหมุนกี่นาทีอย่างเงี้ยก็หมุนเอา
เราใช้กับเวฟไงอะ
อ่ะอ่าน manual ให้
800 วัตต์
800 วัตต์นี่
ก็คือหมุน
สุดละ800 วัตต์นี่ดูขีดสิ
อ๋อ ไหนขีด
นี่ไงขีด
อ๋อ อ้าว
ปักพ่วงด่วนเลย
ไอ้นี้ตอนนี้มันเป็นเวลากี่โมงบ่ายโมง ข้าวเกดยังไม่กินสักมื้อแล้วตื่นตั้งแต่8 โมง
หงุดหงิดกับทุกสรรพสิ่งครับตอนนี้ น้องผมสุดยอด
ไม่กินข้าวก็อยู่ได้
หมุนไปนาทีหนึ่ง ไมโครเวฟพี่แม่งลอสเอาของเข้าไปก่อนสิแล้วหมุน เปิดตรงนี้อ่ะเปิด
ฮะ
เฮ้ยกี่นาทีเฮ้ย
อ้าวนี่นาทีเหรอ
นี่มัน6 นาที7 นาทีเฮ้ย4 นาทีละ
อ้าวเข้าใจว่ามันเป็น
แป๊บนึง
นั่นน่ะนะมันมีแล้วมันถ้ามัน เวฟ35 นาทีอย่างงี้
ใช่เป็น35 นาที
อบขนม
ชีวิตเป็นวิใช่ไหม
ใช่
เป็นไงชีวิตเริ่มกลายเป็นเด็กหอ
คืออะไรอย่างงี้นะหนูไม่ไปอยู่หอ
ถึงแม้หนูจะเรียนขอนแก่นก็ตามในอนาคตถ้าได้เรียนขอนแก่นหนูก็จะนั่งเครื่องบินไปเรียนที่ขอนแก่นใช่ไหม
แล้วหนู
กดแรงๆสิเว้ย สุกยังน้อง
มันจะระเบิดแล้วคุณ
ระเบิดไหม
ไม่ระเบิด นิดนึง
ไหน
ผ่าครึ่งอันนึง ชิวๆไม่เป็นไรหรอก เราฉี่เลย ช่างมันเราจะมากินแซนด์วิชก่อนทำไมมันเปื่อยอย่างนี้ล่ะ
มันเวฟนานเปล่า
ช่างมันนะคะเราจะมา ฉีกอ่ะฉีกฉีกโอ้ยไม่ฉีกเลยเรื่องมาก
เป็นเด็กขี้หงุดหงิดอะเราอะ
ไหนชีสอ่ะ กลับไปเจอขนมปังอ้าว คือแบบเราหัว expect ว่ามันจะต้องมีชีสออกมา
แบบเยิ้มๆแบบยืดอย่างเงี้ยป่ะ
เพราะเคยกินแล้วมันคือชีสแต่ชีสไม่ไปกองอยู่ตรงกลางเอาไหม ออกมา กัดเลยกัน โอเค นายไม่ตรงสคริปต์ให้เคยกินนายนายตรงปกแต่วันนี้นายไม่ตรงปกดูชีสดิทำไมมันน้อยอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันเยอะมาก
เริ่มงอแงเด็กงอแง
คือมันสมควรงอแงเพราะมันปกเขาคืออะไรอ่ะปกไม่มี เจริญพรคือมันฉีกแต่มันเป็นชีสยืดออกมาแต่ก่อนที่หนูเคยกินมันก็ยืดออกมาแล้ววันนี้มันไม่ยืดออกมา
ชอบการบ่นว่ะชอบแกบ่นว่ะฟังแกบ่นแล้วสนุกดีฮาดี น่าอาฆาตมาก ไส้กรอกตรงปกไหม
ไส้กรอกอันนี้ต้องตรงปกแต่ปกติแกกินแต่รสชีสอะ ไม่เคยกินรสปกติซึ่งนั่นแหละมันเป็นไส้กรอกที่แกรู้สึกว่าเป็นไส้กรอกเซเว่นที่อร่อยที่สุดแล้วนะคะ มัน ชิ้นเล็กสุดและมันก็น้อยแต่มันดันแพงสุด
ไส้กรอกญี่ปุ่นไง
ไม่ผิดหวัง
แล้วข้างๆเกดอะ อาฆาตดูมันอาฆาต
อันนี้สองฝั่งค่ะ อย่างต่อไปนะคะเราก็จะมากินขนมกันเนื่องจากว่าเราเห็นคนรีวิวใน TikTok แล้วเราก็เลยอยากกินนะคะแต่ประเด็นตอนนี้คือแกะไงอ๋อดึงออก นี่มันเป็นแบบว่าเขาบอกมันคือ lunch box เยลลี่เจลลี่
จริงๆลองชิมตั้งแต่กระดาษลองดูว่ากระดาษอร่อยไหม
เดี๋ยวป้าสักรอบอ่ะอันนี้เหมือนเป็นรสองุ่นนะคะ แล้วก็มันจะมีแบบเป็นผงๆ แล้วข้างในก็จะเป็นเยลลี่ แล้วเราก็จะมาหั่นมา เราจะมาเปิดกันนะคะ เฮ้ยเหมือนถาดอาหารเลยอ่ะ เห็นว่ามีความแบบเป็นถาด ถ้ามองความก็เหมือนอยู่
เฮ้ยหอม
ไหนกิน
มันได้กลิ่นหอมฟุ้งองุ่นอะ ได้กลิ่นไหม
ใช่ ได้กินอ่ะ แน่นมากเลย
พี่ต้องเปิดให้ไหมเนี่ย
เปิด
นี่คืออยากกินขนม แล้วมาทรมานพี่
ใช่ เพราะมันแกะไม่ออก เหนียว เปิดยาก ใครจะกินนี่คือแบบหมดแรงก่อนกิน เห็นแบบอะไรอย่างงี้แล้วนึกถึงแบบเคยเห็นป่าวว่าแบบญี่ปุ่นอ่ะ
ขนมในรู้ในรู้ป่ะ
เขาจะมีไอ้ที่แบบเป็นแบบเขาจะให้มีเป็นเซตมาให้ทำอ่ะ เป็นรูปอะไรก็ตามอะไรแบบบางทีก็เป็นไอติมเฮ้ย
ทำไมครับ
ชอบตอนกรีดอ่ะ มันแบบมันดื้อๆอ่ะ มันก็แบบ หันเบี้ยวแล้วหนึ่ง
เกสขอเวลานอกนี่ในรู้ในรู้อ่ะคืออันนี้ไงเกสเคยเห็นป่ะ
อ๋อ คล้ายๆ แต่ว่าไม่เคยเล่นอันเนี้ย แบบมันจะเป็นอีกอันนึงอ่ะ
ที่เป็นแฮมเบอร์เกอร์ทำเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นั่นแหละอันนั้นอ้าว หันภาษาอะไรนะ
โอ้
My God แก
นี่หั่นเป็นแพยางเหรอครับถามหน่อย ชีวิต
ทำไมเขาดูจิ้มกันง่ายแล้วดูหนู เขาต้องคนวะเนี่ย
ฮะ มันจริงๆมันต้องคนนะเว้ย
ไม่เป็นไรกินไปก่อน มันอร่อยมันหนึบ
เปรี้ยวใช่ไหม
เหมือนกินเฉาก๊วยรสองุ่น
จริงเหรอ
มีเปรี้ยวๆ
ไม่อ้วนแน่นอนแต่น้ำตาลในเลือดน่าจะพุ่ง
My God ทุกคน คือแบบอุตส่าห์มีน้ำแข็ง อุตส่าห์มีทุกอย่าง สิ่งที่ทำก็คือเราเปิดทิ้งไว้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เย็นน่ะ โอ้ my god สภาพเศร้ามาก หยิบน้ำออกมากินกัน คนโง่2022 <laughs> ดูดิ โอ้โหอุตส่าห์หยิบน้ำออกมากินใช่ปะ วางไว้แล้วชนตกอีกรอบ มา เรามากินน้ำดีกว่าค่ะ คือคลิปนี้มันจะมีแต่กินหรือเปล่าคะเนี่ย จับมือด้วยกัน เราจะมาทำมัชเมลโล่ฟองดูกันค่ะ มา ปึ๊บ เฮ้ยอะอะไรเนี่ย เขาบอกว่าให้เราบีบช็อกโกแลตใส่ ถาดพลาสติกนะคะ แล้วเราก็จะเทน้ำร้อน อ๋อ ง่ายมากเลยทุกคน มา เราจะมามั่วทำช็อกโกแลตฟองดูเอง แล้วเราก็จะมา เอาถุงน้ำร้อนใส่เข้าไปกัน ฮึบยะเฮ้ยยะ แล้วก็หย่อนเข้าไปนะคะ ทีนี้ เราจะมาเสกน้ำให้มันเดือดกันนั่นเอง เสกน้ำให้มันเดือดโดยการใส่น้ำเข้าไป เจริญพรนะโยม พอแล้วมั้ง แล้วเราก็ เอาเจ้าช็อกโกแลตของเรา วางลงไป อุ้ยเดือดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่มันเสร็จแล้วกัน อุ้ยควันน้องควันขึ้น ตอนนี้มันเริ่มละลายแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะมากินกันเลย ก็คือเขาจะมีห่อมัชเมลโล่มาให้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะ มา มันปิ้งไม่ได้ มันก็คือแบบว่าเอามัชเมลโล่นะคะ ตอนนี้เรามีตะเกียบ เพราะฉะนั้นเราก็เสียบเข้าไป เห็นไม่ได้แล้วทุกคน นี่เราต้อง เฮ้ยมันดูดีอ่ะ มันแบบ มันมีความแบบตอนแรกอะคือมันหนืดใช่ป่ะ ตอนนี้มันเหลวอ่ะ แล้วเราก็จะมา มันนุ่ม มันหอมทุกคน มันหอมแล้วมันแบบ มันอุ่นๆอ่ะช็อกโกแลตอ่ะ ปกติอ่ะ ถ้ามัชเมลโล่ไม่ปิ้งอ่ะเกนไม่กิน แต่เนี้ย คือมันหวานแหละ แต่แบบช็อกโกแลตมันแบบ <gasps> จึ้งมาก มันจิ้มล้นๆอย่างนี้ แล้วเราก็ มันจะหกไหม มันจะหกไหมทุกคน นี่ เราจะใช้ฝาให้เป็นประโยชน์นะคะ อร่อยทุกคน ดีมาก ดูความ ปึ๊บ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 ช็อกโกแลตท่วมๆ วู้ แล้วก็ มันอุ่น แล้วก็มันร้อน แต่ว่ามันดี อย่างต่อไปเราจะมากินข้าวเย็น กินอีกแล้วอะประมาณ 70% คลิปนี้คือกิน
วันนี้เกสจะมารีวิวของกินเซเว่นให้ดูนะครับ
อะจริงๆก็คือมันก็เป็นคอนเทนต์นะคะ ก็คือแบบว่าต้มมาม่าในห้องไม่คิดว่าห้องเนี้ยชีวิตนี้ต้องมาต้มมาม่าในห้องนะ ก็คือเปิดออกมา แล้วไงต่อ
ก็ต้มน้ำร้อน
อะไรวันนี้ มีหมูด้วยเหรอทำไง ต้มน้ำ
ต้มน้ำร้อน
ถ้าหนูยัดไปทางนี้เลยมันจะเป็นอะไร
โอ้โห ถ้วยละลาย
เราแบบใส่เข้าไปในนี้ได้ไหม
ได้อยากทำเลยทำเลย
แล้วเราก็ ยัดใส่ในสัก 2 นาที
ใส่น้ำ ได้
เทลงไปเลยแล้วกัน
สุดท้ายก็ต้องเทใส่ถ้วย ก่อนอันนี้บอกว่า หนูไม่เอาถ้วยค่ะ หนูไม่เอาเป็นทองค่ะ ขี้เกียจล้างจาน
หมูชาชูอ่ะเข้าไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป พอปะ
พอ
แล้วเราก็เอาไปยัดไมโครเวฟสัก2 นาที กี่วัตต์อะ
800ก็ได้ 2 นาทีพอเหรอ 3พอเหรอ
35
มีคนเดียวเท่านั้นแหละ
ทำไงกี่นาทีนะ
3ก็ได้
ไป
รอ แต่พี่พูดเดียวว่าตอนเนี้ยห้องแกเนี่ยนอนได้เหรอ มีกลิ่นมาม่าฟุ้งขนาดนี้เนี่ย
นอนได้เพราะหนูอิ่มมาก
ตื่นก่อน
เฮ้ยอย่ามายุ่ง
ตื่นก่อน อ่ะ เปิดอย่างนี้ก็ได้
มันสุกไหม
ลองคนดู
เอาจริงนะวันนี้หนูไม่ต้องกินข้าวแล้วนะ แบบ อิ่ม มากๆน่าจะมันไม่ใช่มาม่าเพราะฉะนั้น น่าจะกิน
เฮ้ยอะไรมันแข็งเลยเหรอ
ฮะ
น้ำมันมันแข็งเลยป่ะเนี่ย
แข็งเหรอ
เนี่ยน้ำมันเนี่ย
แข็งตรง
อ๋อนี่เป็นหมูใช่ไหม ดูผิดขอโทษ อร่อยไหม
ประมวลผลอยู่ว่านี่มันคือรสอะไร
ทงคัตสึไง
มันคือรสชาติอะไรคือซุปสีอย่างเงี้ย สิ่งที่หนู expect ไว้มันต่างจากรสชาติที่ได้รับมา
อืม
มันแปลก
จริงเหรอ
ๆ มันแปลกที่มันยังกินได้แต่แบบมันเหมือนมันงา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 มาก
อืม
ก็ถือว่าเป็นการทดลองใช้ชีวิตแบบว่าในห้องอย่างสมบูรณ์แบบนะคะก็คือ
สนุกไหมอยากรู้
มันเฉาว่ามันเบื่อ <laughs> เพราะปกติแบบเข้าใจว่าพื้นที่เราเยอะกว่านี้มาก่อน แล้วพอมันโดนจำกัดอยู่แค่ตรงนี้แล้วแบบทั้งวันอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบรู้สึกเฉาอะนะ <laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็นความสนุกนิดนึงละกัน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ใครอยากให้เกรซทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยวันนี้ลาไปกันแล้วค่ะ